จะมีหนาวใด เหน็บหนาวเท่าหนาวหน้าฝน
สวัสดีครับ ผมหมิงร้อยเสียงนะครับ วันนี้นะครับก็มี ข่าวประชาสัมพันธ์เราแจ้งถึงความเคลื่อนไหวของหมิงร้อยเสียงในช่วงเวลาตรงนี้นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากการที่ ผมนะฮะ มีคิวที่จะปล่อยเพลง ในโปรเจกต์ลบล้าวที่กลางใจนะครับ ก็คือเพลงหนาวหน้าฝนใน อี พี หนึ่ง แล้วก็ในเพลงลบล้าวที่กลางใจใน อี พี สองนะครับเป็นมินิซีรีส์ ตั้งใจว่าจะปล่อยในช่วงกลางเดือนนี้ นะครับ ก็จำเป็นต้อง ขออนุญาตเลื่อน ออกไป สักเล็กน้อยก่อนนะครับ เหตุผลที่ ต้องเลื่อนไปนะครับ ก็เนื่องมาจากเหตุการณ์อันไม่คาดคิดนะครับ เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่สามสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เราได้ทราบข่าว การจากไปอย่างกระทันหัน นะครับ เราได้ทราบข่าวการจากไปอย่างสงบ ของ ศิลปินราชาเพลงพูดผู้ยิ่งใหญ่ นั่นก็คืออาจารย์เพลินพรหมแดนนะครับ ซึ่งก็อยากถือโอกาสแสดงความไว้อาลัย อยากถือโอกาสแสดงความเสียใจ ต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับ ไปยังครอบครัวของท่าน นะครับ จึงถือโอกาสนะครับ ที่จะนำผลงานเพลงที่ท่านได้มอบไว้ให้หมิงร้อยเสียงนะครับ เป็นมรดกทั้งหมด หก เพลงนะครับ เราจะนำมาเผยแพร่ให้กับแฟนเพลงทุกท่านได้รับชมรับฟังกันทางช่อง YouTube ของหมิงร้อยเสียง Official นะครับ มีทั้งหมด หก เพลง นะครับ จะขอนำมาเผยแพร่เพื่อแสดงความไว้อาลัย แสดงความรำลึกนึกถึงบุญคุณคุณงามความดีของท่าน นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอครบ หก เพลงที่เราได้นำมาเผยแพร่เรียบร้อยนะครับ ก็ต่อไปก็จะเข้าสู่ช่วงของการ ปล่อยเพลงในส่วนของซิงเกิลใหม่ที่เราได้วางแผนกันเอาไว้ นั่นก็คือ หนาวหน้าฝนแล้วก็ลบเล้าที่กลางใจกันต่อไป นะครับ เราก็ได้มีการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอกัน ตามที่ พวกเราได้แผนไว้กับทีมงานแล้วก็นักแสดงเอาไว้นะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามกดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ของหมิงร้อยเสียงกันด้วยนะครับ ผมหมิงร้อยเสียง Official นะครับ แล้วก็หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์มีความหมายหนึ่งกำลังใจมีคุณค่า เมตตาหมิงสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ปล่อยเพลงที่เป็นงานเขียนของอาจารย์เพลินพรหมแดนเพื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีของท่านนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาว่ากันในเรื่องของโปรเจกต์ที่เรา ได้วางแผนกันเอาไว้ นะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ
ฟ้าช่ำโอ้ใจยิ่งช้ำตรม ฝนพรมแต่ใจไม่สมปองหน้านายามนี เคยมีทั้งพี่และน้องร่วมคู่อยู่สองชื่นประคองชิดกัน ใต้ร่มไทรใบย้อยเคยหยอกเย้าเฝ้าคอยฝากน้ำถ้อยรักมัน เอาหยาดฝนทำฟ้ามาเป็นหยาดฝันหยาดน้ำตาฉันจึงพลั้งพราวเมื่อเขาลืมคำ